Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
ครับผมไม่ได้เคฟฟิชชิ่งวันนี้ เราก็หลังจากที่กลับมาที่เราได้ปลานวลจันทร์มาประมาณ1 กิโลครับ วันนี้ก็มาเข้าครัวกับหมูSDK EP ที่ 5 แล้วครับผมพี่ คือสาเหตุที่ลงคลิปช้าคือ เราอยู่มาสองวันครับเพราะว่าเข้าสู่ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับผมวันนี้ก็เมนูอะไรยังไม่รู้ครับกับปลานวลจันทร์ไซส์1 กิโลตอนนี้เราก็ซอยพริกกันนะ บอกเลยปลานวลจันทร์นี้ไม่ใช่ลาบแน่นอน ครับ ตอนนี้เราก็ทำการ ตำกระเทียมแล้วก็ ซอยพริกกับซอยหอมแดงครับ เดี๋ยว เราก็ตั้งไฟเดี๋ยวเราก็จะทำการ นำ ใบขนุนประมาณก็กี่ใบก็ได้นี่ก็มี40ใบ แล้วก็ใบมะกรูดกับใบกะเพราครับเดี๋ยวรอไฟเดี๋ยวก็ตั้งกระทะนะก็มีปลานวลจันทร์ปลาสร้อยแล้วก็อ่านมะเขือเทศแล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับพระเอกของเรื่องสับปะรดนี่ของจริงนะ จะสับปะรดเข้าไปในเมนูด้วยแล้วก็ ฝานมะม่วงบางๆครับแทนมะนาวมันช่วงนี้มะนาวแพง ก็มารับชมว่าจะเป็นเมนูอะไรนี้เราก็มาถ่ายที่หลังรถของบ้านนายเอนะครับผมนี่กำลังถอดเสื้ออยู่ ก็คงจะเสียงดังหน่อยนะฮะก็เพราะว่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงงานเลี้ยงงานเทศกาลวัน
ปีใหม่ครับ
งานปีใหม่งานสงกรานต์ครับก็มีอาจจะมีเสียงดังอาจจะมีเสียงเพลงนิดหน่อยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราก็ทำการมาทอด พวกผักสมุนไพรดีกว่า ครับก็ตอนนี้ก็ทำการหั่นเนื้อของปลานวลจันทร์ครับผม ก็หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้ฮะ ครับก็วันนี้ก็ยังไม่รู้ฮะขนาดคนทำยังไม่รู้เลยเมนูอะไร วันนี้ก็ลูกสมุนเยอะฮะเด็กๆผู้ชม ทางบ้าน
แนะนำตัวหน่อยครับ ชื่ออะไรบ้างครับ
<laughs> ไอ้กล้องครับ
โอ้โหเนื้อมันแหลมมากเลย ครับก็ตอนนี้ก็ตั้งน้ำมันนะฮะเพราะว่า เราก็รอให้น้ำมันเดือด
ครึ่งเดียวพอ
นั่นนะฮะมันหากระพักหน่อย มันหาโคซาโคซา
แล้วก็รอน้ำมันเดือดประมาณนิดนึงเดี๋ยวเราก็จะใส่สิ่งที่ SDK ชอบใส่ตอนทอดของครับ กะลาละเรือ ก็รอเอือเกลือ น้ำมันก็เดือดแล้วเราก็ทำการใส่กะลาเรือ ก็ใส่ใบขนุนประมาณ 4-5 ใบครับ
กระจายหน่อย คนนะ คนไหนคนไหนจะไม่
เล่นน้ำอ่ะ เล่นน้ำเสร็จไม่เร็ว อ๋อมวยทะเลเหรอ
อืม
ก็ค่อยๆปรับไปนะฮะ นะฮะ ก็รอมันเหลืองเหลืองสีแบบ ประมาณนี้ฮะ
กลับมา
ครับก็ประมาณนี้นะฮะ นะฮะ ก็ดีน้ำมันออกก่อน ก็ใส่ลงไปอีกฮะ นะฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
มาอยู่บ้านตรงนี้ก็ที่น้องมาอย่างนี้แหละไหล
จะไปก็ไปเล่นเลย โอ้สาบะ
มา
ครับใส่ใบ มะกรูด
ตอนนี้นะเดี๋ยวมันจะสุก
เฮ้ยใส่เลย ใส่หมดเลยก็ได้
หมูใส่เหมือนเลือดเกลือกัน <laughs> รับรองไอ้หมูโดนแน่
ใช่ไหม
โอ้โห ครับก็ ผักใบมะกรูดนี่ก็จะช่วยในความหอมและก็เป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่ต้องใส่นะ
อันนี้
ให้มา ให้ลองกินดู
ก็เดี๋ยว
ไปเดี๋ยว
เริ่มเหลืองแล้วฮะ
เข้าใจ มีความรู้
นำใส่ภาชนะที่ต้องการเลยนะจ๊ะ นะฮะ
อะไรนะคะ
นำใส่ในภาชนะเลยนะฮะ ครับก็อย่างต่อไปที่เราจะเก็บไว้ก็คือ
ใบกะเพรา
ใบกะเพรา อันตรายต่อไป
คุณก็หาได้ที่
คนนะ
ทอดใบกะเพรารู้สึกว่าจำได้ตอนที่เราผัดกะเพราปลาสร้อยให้โอ้โหแบบนี้เลยสุดยอด กลิ่นหอมมากเลยใบกะเพราพอแล้ว
เยอะอีกทีเดิม อีกทีเดิม ไป
ก็ เราก็ทอดไปได้สักพักแล้วก็ รอสักแป๊บหนึ่งนะฮะ รอจนใบกะเพรามันสุกนะฮะ ก็เร็วๆนี้เดี๋ยว ก็ยังไม่รู้แล้วว่ายีน่าจะเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปคุยกันท้ายคลิปดีกว่ามีเรื่องที่จะคุยด้วยเยอะเลย แล้วก็พอ ก็ได้ที่แล้วฮะ ก็นำใส่ภาชนะ นำใส่กับใบมะกรูดเลย
ไม่ได้
ครับก็ กระเทียมเดี๋ยวเราก็จะเอาลงไปเจียวมาเจียวจ้ำจึง ลงไปเจียวนะก็ใส่โห้หมดเลย นี่ แล้วก็คอยเจียวครับเจียว จนละเลยเหลืองเลย เหลืองทองเลยฮะ ครับก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ประมาณวันที่ 15-16 เดี๋ยวเราก็จะ ทำการไปสมัยไม่ง่ายอีกแล้วนะเชื่อน้องๆใครเป็นน้องเมาดีกว่าเมาใครเป็นน้องละ อันตรายต่อไป ครับเดี๋ยวเราก็จะไปเยือนไม่งั้นเดี๋ยวไม่รู้จะไปหมายไหนครับเพราะว่าจากที่เราเหี่ยวไปคลิปที่แล้วที่ไป3 วัน 2 คืนก็ ยังไม่เหล่าเลยครับ SDK ของเรา เดี๋ยวต้องรอไปติดตามชมนี่คือการสปอยเล็กน้อยนะจ๊ะ ว่าจะไปไม่งัดแค่นี้แหละแล้วก็พอกลับมาจากไม่งัดแล้ว เราก็จะไปหาไต่แจ๊กครับเพราะว่าเขาพูดแล้วว่าถ้าจะไปหาให้โทรหาก่อนประมาณ5 วันเลยเขาจะซื้อลำถุงใบอ่อยให้แถวไม้ธรรมชาติฮะ หมายที่เราไปได้ปลากระมังกันนะเดี๋ยว รู้แล้วทำไมวันนั้นพวกเราได้ปลากระมังแล้วพวกทำไมข้างๆนะนักตกปลาข้างๆถึงได้ปลาเทโพว่าเราใช้เหยื่อผิดครับโหตอนนั้นใช้เหยื่อ ตอนแรกคือนึกว่าจะไปตกคลองครับไปเอาหางแดงเอาไปเอามาจะไปตกเทโพเฉยคือมีแค่เหยื่อแบบเหยื่อกลิ่นหอมนะเหยื่อตกปลาเกต เดี๋ยวไปแก้มือเอา ก็ไม่รู้นะว่าปลาเทโพเขาตกยังไงนะท่านใดที่ มีวิธีแนวทางในการตกปลาเทโพก็ช่วย บอกนำหรือว่าแนะนำความรู้ให้ SDK ด้วยฮะเพราะว่าเราก็เป็นนักตกปลามือใหม่นะฮะก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายเหมือน นานักตกปลาที่มีประสบการณ์หรือว่ามีความรู้ท่านอื่นนะฮะ ครับก็เจียวจนเหลืองนะฮะ <coughs> ครับก็โอ้โห ก็ลิ้นน้ำมันกันนะฮะ
คุณหมีนะเยอะ จะตายคิ้ว
นำใส่ภาชนะที่ต้องการเลยนะฮะ
มันหมิ่นว่าไอ้อ่ะ แต่มันตีกับ อยู่เด้อโอ้
ทำการใส่พระเอกของเราฮะสับปะรดกับมะเขือเทศแค่สับปะรดครับมะเขือเทศก็ใช่พระเอกหรอก
คน คนนะคน
ครับก็คอยคน ไอ้สับปะรดไปที่เราใช้น้ำมันของกระเทียมเพราะว่าใช่มันหอมกลิ่นกระเทียมด้วยนะฮะ ก็คนๆไปฮะ
เห็นในรับเอง ผมมารับไม่คืนละ
ครับก็ได้แล้วฮะ ก็ใส่ไปก็สับปะรดนี่พวกเราก็คิดค้นมาเองฮะว่า SDK ของเรา คือทำเมนู ที่แปลกๆ ก็ลิ้นน้ำมันฮะ
Các bọn ở.
แล้วก็ ปลาตะกลม ก็ใส่ ทีละชิ้น
บ้านเจ๊แปะ
ใส่ทีละชิ้นนะฮะ
แปะ แปะไม่ได้แบบ
อย่าพยายามอย่าให้มันติดกันเหมือนคลิปที่แล้วนะฮะปลานิล ทิ้งไว้เราทิ้งปลาตะเพียนแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ2 วันมันก็เนื้อมันก็ไม่ค่อยดีนะไม่ค่อยสดก็เนื้อเริ่มแบบยุ่ยๆละ
มาอันเดียวนี่ไหนอ่ะ เออก็เขาปะ เจ้าผู้เลย เออมีเคยหัว
ก็ ตอนนี้ก็ คือมันมืดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็ทำการมาจัดแจงกันนะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ระหว่างเราไปเราก็ทำน้ำจิ้ม ก็น้ำจิ้มในนี้ก็มีพริกมีหัวหอมมีน้ำตาลแล้วมีผักชีไปเลยนะ แล้วเราก็ทำการ แล้วเราก็มีมะม่วง แล้วก็มะม่วงแทนมะนาวเข้าช่วงนี้มะนาวแพง ก็ใส่ลงไปแล้วก็ใส่มะนาว เมานะมะนาว คนฮะคนแปลว่ามนุษย์เลยฮะ เนี่ยน้ำปลาร้า ครับคนต่อ แล้วก็ราดเลยฮะราดบน อย่าเพิ่งราดลืมฮะ มันดึกแล้วก็รีบๆนะฮะแล้วก็ทำการ โรยสิ่งที่ทอดไว้มีใบมะกรูดหอมเจียวแล้วก็ ใบกะเพรา มือนี้ก็ล้างให้สะอาดนะผมก็ล้างมาแล้ว พอราดนี่ไปได้สักพักนิดนึงไม่ต้องหมดฮะแค่นี้ แล้วก็ทำการเอาไอ้สับปะรดกับมะเขือเทศ โบะบนตัวปลาเลยฮะ ข้างบ้านอาจจะเสียงดังไปหน่อยนะฮะ เพราะเป็นงานเทศกาล อันนี้ฮะอันนี้เป็นเครื่องเคียงนะฮะ ก็ ก็น้ำจิ้มก็นี่ฮะตรงช่องว่างนี้น้ำจิ้มแล้วก็ วาง แค่นี้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ สำหรับเมนู ยำจันเจ้าจันเอ๋ยจันเจ้าขอข้าวขอแกงว่าเป็นปลานวลจันทร์ฮะ
รวมอาคารด้วยครับลงอาคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ได้ครับรวมเลยครับ
เดี๋ยว เราจะไปให้
รับรองเด็ดเสด็จบอกครับ
น้าเอชิมนะเพราะวันนี้ก็คืนนี้เดี๋ยวคือวันนี้ก็เป็นวันเกิดของเซียนมิกครับวันที่14
ครับ ลองชิมครับชิมหน่อยครับชิมหน่อย
เมษายน
มันจะ
เป็นวันเกิดของผมเลย
จ้าโป๊แค่ไหนครับมันลองมาชิมนะครับ
เดี๋ยวให้
ครับผมครับผมครับผม
ในชิมดู เฮ้ย
มี เมนูนี้นะครับ ไม่ได้พ่อครัวคนนี้มันสงสัยไม่นี่ครับต้อง น่าจะลองชิมก่อนนะครับผ่านหรือไม่ผ่านเดี๋ยวผมต้องพิสูจน์ แค่เห็นนี่ก็น้ำลายใหญ่แล้วใหญ่ เดี๋ยวต้องลองนะครับเอาขั้นแรกนะครับนี่ครับ ปลาเนาะปลานะครับเนื้อปลาเนื้อปลาโอ้ย เนื้อปลาครับ เนื้อปลาเนื้อปลานี่ครับโอ้ นี่ครับน้ำจิ้มน้ำจิ้มครับสูตรเราทำเองนะครับเนี่ยไม่มีลอกเลียนแบบใครนะครับน้ำจิ้มสูตรเราครับมีมะม่วงมะม่วงนี่คือ
แทนมะนาวมะนาวแพง
ครับ คือมะม่วงคือมะม่วงป้อมนะครับคือ เหนือนะครับก็คือลูกเล็กๆครับคือมะม่วงป้อมคือ จะบอกว่ามันลูกเล็กๆแต่โอ้ยความเปรี้ยวนี่มันแบบแทนมะนาวได้นะครับนี่ครับนี่แล้วเราใส่เครื่องนิดหน่อยนะครับเนี่ยเครื่องคือ พ่อครัวเขาทำไว้นะครับโอ้โหมันมีอะไรที่มันโอ้โหเนี่ยโอ้โหเหมือนมันจะโอ้โหสุดยอดเลยครับเนี่ยครับใบมะกรูดทอด
กระเทียมกระเทียมเจียว
หอมแดงหอมแดงผัดเจียวโอ้โหอะไรโอ้โหโคตรสูตรเลยครับโอ้โหนี่ขาดไม่ได้ครับ
อย่าลืมครับ
โอ้โหนี่ครับโอ้โห คือกะเพราครับกะเพราทอดกรอบ โอ้โหนึกถึงเมี่ยงปลาทูเลยครับโอ้โห
อย่างสุดท้ายฮะ
มีอันนี้ครับโอ้
เหลืองเหลืองเหลืองอย่างสุดท้ายครับผม
โห มีนะครับโอ้โหเนี่ยผมชอบเลยครับเนี่ยครับผิวดีนะครับกินแล้วโอ้โหผิวดีมากครับกินแล้วหล่อเลยนะครับเนี่ยกินแล้วหล่อเลยครับโอ้โหเนี่ยกินแล้วหล่อเลยครับ นะครับ กินแล้วหล่อเลยครับรับรองเชื่อผมเถอะครับไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังครับ นี่ครับ จะขออนุญาตแล้วครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับพี่น้องครับ เอาละครับนะครับนะ เป็นไงครับ จับโบแล้วครับ ผมให้เต็มร้อยครับ จ้าบเลยครับโบ๊ะเลยโบ๊ะเลยโบ๊ะเลย
ครับผมโบ๊ะกับปลาเลยโบ๊ะเลยโบ๊ะ
โบ๊ะเลยครับ เป็นอะไรที่มัน สุดยอดมากครับ เป็นครั้งแรกครับที่ได้ ชิมของ นะครับนะครับเจ้าตำรับครับนะครับมาครับ นะครับนะครับ
เมนูนี้ยังไงฮะ
เมนูนี้
จ้าโบ๊ะ
ครับ นี่คือคนคิดเมนูนะครับ เป็นอย่างที่ผม อุ้มเมืองนะครับเนาะเป็นอย่างที่ว่า สุดยอดเลยครับมันเป็นอย่างที่ว่าแหวกแนวแล้วครับเนี่ยนับรองเหมือนใครประซ้ำไผ่นะครับก็ นี่ตั้งใจทำครับตั้งใจทำตั้งแต่เช้าแล้วครับคือ เป็นเครื่องเป็นอย่างกว่าจะได้มาลงตัวขนาดนี้ครับคือ ตั้งใจมากครับคือ สโลแกนเขาคือว่าพลังงานของคุณทุ่มเท SDK ทุกสิ่งครับคือ SDK ครับ
พลังของทุ่มเท SDK Fishing
ทุ่มเทครับ ครับผมทุ่มเททุกอย่างครับ
ปิดท้ายคลิปกับหนึ่งคำ
โอ้โห โคตรกรอบเลย
ขอบมากฮะ
ครับผม อันนี้ผมก็ตามนะครับนะครับตามครับ
ความสะอาดนี่ให้5นะครับถ้าเรื่องผีบ้านให้10
หนึ่งสองสาม จับ
โบ
โบ
จ้าโบเลยฮะพี่น้อง
ฝากเลยครับคือ
ครับ
เมนูนี้
ถ้าท่านไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้
ครับผม ครับ
SDK Fishing ของเราได้ทำคลิปต่อไป
ครับ
ถ้าท่านใดชอบหรือว่า ยังไงก็ คิดเมนูอะไรได้ไปดัดแปลงก็ดัดแปลงได้ฮะเมนูนี้ เป็นเมนูที่คิดค้นเองและอร่อยมากถ้าท่านใดมี เมนูอะไร ที่แปลกๆมาให้เราได้ทำก็คอมเมนต์มานะฮะ เดี๋ยววันนี้ เจอกันใหม่เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ EP ที่ 6 ครับว่าจะเป็นเมนูอะไรถ้าท่านใดคอมเมนต์มาว่าอยากให้เป็นเมนูอะไรก็บอกมาได้นะครับผมเดี๋ยวคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวเราไปทำนี่ฮะเกี่ยวกับปลานะฮะ ผมบ๊ายบาย
Familiar. You're familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.